เรียนหมอหนักไหมมันก็หนักนะฮะ ตัววิชาก็ยาก งานก็เยอะ อาจารย์ก็โหด จะเรียนจนจบได้เนี่ยก็ต้อง strong พอสมควร แต่คนที่ต้อง strong กว่าเนี่ยนะฮะก็คือคุณพ่อคุณแม่ น่าจะต้องฟังลูกบ่นแทบทุกวันเลยฮะ ปี 6 เนี่ยน่าจะเป็นปีที่เหนื่อยที่สุดแล้ว เพราะว่า activity เยอะมาก เหมือนคนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ หนักที่สุดของการเป็น extern สำหรับผมเนี่ยนะ ก็คือวอร์ดศัลย์ในสวนดอก วอร์ดศัลย์โรงเรียนแพทย์เนี่ยเขาจะแยกแผนกลงไปอีกนะฮะ Hepato Head Neck Breast GI ศัลย์เด็ก Chest CVT Neuro Extern ก็จะโดนจับยัดไปแผนกละ 2 คน 2 คน 2 คน ผมเนี่ยได้อยู่ GI นะฮะ หนักสุดเพราะคนไข้เยอะที่สุดเลยฮะ ผมมาอยู่ GI คู่กับเพื่อนอีกคนนึงชื่อต่อเต่า แต่จะเรียกกันว่าพี่สาวกับน้องชายนะฮะ คุณป้าอยู่ Head Neck Breast จำคุณป้าได้ไหม ที่ช่วยผมปั๊มคุณลุงที่หัวระเบิดฮะ อีนอที่เตะอิดหน้า warm up ก็อยู่ น่าจะอยู่ Neuro นะฮะ แก๊งนี้เดี๋ยวค่อยเมาตอนที่ไปฝึกงานที่กระบี่ อ่ะ กลับมาเรื่องนี้ก่อน GI คนไข้เยอะมาก ก็เลยต้องเริ่มราวแต่เช้าเลยครับ เช้าก็คือตี 5:30 6โมง ต้องให้ทัน 10โมง เพราะว่าอาจารย์กับพี่เดนอ่ะต้องไปเข้า OR น้องๆปี 4 ปี 5 ก็มีเรียน 10โมง Extern เนี่ยมี activity ตอนบ่าย บางวันเป็น lecture วันไหนไม่มี lecture คือเข้าไปช่วยพี่ใน OR แปลว่าช่วง 10โมงถึงเที่ยงต้องเคลียร์วอร์ดให้เสร็จ อ่ะ เริ่มวันตี 5:30ก็จะเริ่มราวจาก ICU Sub ICU อยู่ตึกบุญสมมาตินนะครับ เสร็จไปวอร์ดปกติ ข้ามมาที่ตึกสุจินโนนะครับ ไปชั้น 13 ชั้น 8 ชั้น 7 แต่ถ้ามีวอร์ดอื่น consult ศัลย์ให้ไปดูด้วยเราก็ต้องไปแวะชั้นอื่นด้วยนะครับ เสร็จกลับไปบุญสมมาตินใหม่ มีวอร์ดพิเศษอยู่ตึกนี้ด้วยนะครับ ชั้น 8 ชั้น 7 ข้ามไปอีกตึกหนึ่งนะครับ ตึกพิเศษ อาคารเฉลิมพระบารมี ชั้น 10 ชั้น 11 โอ้ยแทบจะทั้งฟลอร์ครับ เป็นของ GI หมด บางช่วงมีข้ามไปตึกโสมด้วย เดินไปอีกนิดเดียวถึงจิตเวชแล้วครับ admit เลย เดินไปอีกนิดนึงลงไปเล่นน้ำในคูเมืองเลย รวมๆแล้วเป็นร้อยเคสแล้ว extern เนี่ยไม่ใช่เดินตามเฉยๆนะฮะ เวลาราวเนี่ยพี่ๆก็จะสอนน้อง extern เนี่ยก็จะช่วยพี่ตรวจร่างกายทำ chart order chart ให้ปี 4 ปี 5 หัดทำแผล แต่หัตถการยากๆอย่างเจาะท้องเจาะนั่นเจาะนี่ไปตรวจเนี่ย extern ต้องเป็นคนทำนะฮะ ก็จะค่อยทำหลังราวเสร็จ อ่ะ 10โมงกว่าราวเสร็จแล้วครับ พี่ๆกับน้องๆก็แยกย้าย extern ไปเคลียร์งาน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะทุกวันทุกวันทุกวัน มีวันหนึ่งฮะเดินเดินอยู่กับพี่สาวจู่ๆผมก็เจ็บฝ่าเท้ามากฮะเจ็บแบบเจ็บปี๊ดขึ้นมาเลยอะแต่ก็ยังเคลียร์งานต่อนะ ก็เดินกระเพกกระเพกอีพี่สาวก็ถามเป็นอะไร ผมบอกไม่รู้ช่างมันเดี๋ยวเคลียร์วอร์ดเสร็จแล้วกลับไปห้องพัก extern แล้วเดี๋ยวค่อยให้นางดูให้หน่อย เที่ยงครึ่งเคลียร์วอร์ดเสร็จเรียบร้อย คิดดูราวตี 5:30ถึงเที่ยงครึ่ง กลับมาห้องพัก extern แล้วฮะ อีป้า อีนอ อีซอ อีขอ คนอื่น ทุกคนก็นั่งพักกันอยู่ครับ ซื้อข้าวมาให้ด้วย GI มันราวเสร็จช้ากว่าเพื่อนทุกวัน ผมก็ถอดรองเท้าถุงเท้ามาดูฮะ ทุกคนหนังตรงฝ่าเท้าผมอะมันเปิด ผมเดินอย่างเงี้ยทุกวันจนวันนี้หนังมันเปิดเลือดออกซิบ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 ก่อนหน้านี้มันก็เจ็บนิดหน่อยแต่ผมไม่ค่อยได้ใส่ใจ วันนี้หนังเปิดเลย ผมก็ถ่ายรูปฮะแล้วก็ส่ง WhatsApp ให้แม่ดู สมัยนั้นยังไม่มีไลน์ใช้ WhatsApp ตอนส่งไปไม่ได้คิดอะไรเลยฮะ พวกผมก็พากันไปทำแผล เอาหนังที่มันเปิดๆออกแล้วก็ไปทำแผลมันจะได้แบบเดินทำงานต่อได้ สักพักหนึ่งแม่โทรมา ร้องไห้ ถามผมว่าโกรธหรือเปล่าที่แม่ให้มาเรียนหมอ ผมก็งงถามโกรธทำไม ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย แม่บอกว่ารู้ตัวหรือเปล่า ว่าทุกวันน่ะ ผมอาจจะพูดว่าผมเหนื่อย ทุกวันแม่จะได้ยินผมถอนใจเวลาคุยด้วย ยิ่งวันนี้มาเห็นลูกชายตัวเองก็เป็นแผลเวอะทั้งเท้าอ่ะ แม่ไม่รู้ว่าการที่แม่อยากให้ลูกเรียนหมอเนี่ยทำให้ลูกลำบากหรือเปล่า ผมก็บอกว่าผมโอเค ผมส่งรูปให้ดูเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไร มันก็ตลกดีเท้ามันเปิดเปิง แม่บอกแม่ไม่โอเค เพื่อนแม่อีกคนหนึ่งที่ให้ลูกเรียนหมออะล่าสุดคือออกละเพราะว่าเป็นซึมเศร้ารุนแรงเรียนต่อไม่ได้ แม่ก็ไม่อยากให้ลูกชายเป็นอย่างนั้นนะผมเพิ่งรู้ตัวเลยนะเนี่ยว่าผมบ่นกับแม่ทุกวันถอนหายใจทุกวันฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกๆเรียนหมอนะครับ ส่งลูกไปเรียนหมอแล้วเตรียมรับแรงกระแทกด้วยนะฮะไม่ได้มีแต่นักเรียนแพทย์ที่หนักอยู่คนเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็หนักด้วย แต่คุณแม่ผมสบายไปแล้ว ผมคุยกับเขาเรียบร้อยฮะว่าผมดีใจที่เขาเคี่ยวเข็ญให้ผมเรียนหมอ ดีใจด้วยที่เขาปล่อยให้ผมได้เป็นหมอในแบบที่ผมอยากจะเป็นนะครับ ไหนมีใครที่ตอนนี้มีลูกเรียนหมอหรือว่าสายวิทย์สุขภาพอยู่บ้างครับ เป็นกำลังใจให้ลูกกันยังไงบ้างครับ